อรุณสวัสดิ์ค่ะ
เช้าวันนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะ
วันนี้หลังจากที่เราออกกำลังกายเรียบร้อยแล้ว
ในระหว่างที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านนั้น
ในใจก็คิดว่าเอ๊ะเช้านี้เราจะกินอะไรกันดีนะ
ปันที่เดินมากำลังคิดอะไรเพลินๆจะเอ๋เธอกำลังจะไปไหนคะ
สงสัยน้องจะหนีน้ำขึ้นมาบนบกละค่ะ
และนี่ก็คือเมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ
แน่ไม่ใช่น้องหนู
แน่นอนค่ะ
วันนี้เราจะมาทำเมนูปลากระป๋องกันค่ะนี่ปลากระป๋องเมนูโปรดของใครๆหลายๆคนนะคะก็คือปลากระป๋องยี่ห้อไหนก็ได้นะคะทุกคนหนึ่งกระป๋องนะคะแล้วก็นี่กับแครอทหนึ่งหัว
ว้าว
วันนี้เราใส่ปลาร้าด้วยนะคะแล้วก็นี่ค่ะมะนาวมีหนึ่งลูกนะคะแล้วก็นี่ค่ะเราได้นี่มาเจ้ามะเขือเทศแล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ อืมอร่อยค่ะล้างเจ้านี่ก่อนนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เลยนะคะแต่เราจะ เราจะยำในครกนี้เลยค่ะ มะเขือเทศ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบดิบนะคะกระเจี๊ยบ และนี่มีกระเทียมด้วยนะ มีกระเทียมด้วยนะคะมะนาว ใส่มะนาวลงไปด้วย เปรี้ยวนิดหน่อยนะคะต้องการความเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ ปลาร้านะคะ นี่แล้วก็แกะปลากระป๋องลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ต้องบอกว่าปลากระป๋องยี่ห้อใดก็ได้ ค่ะยำปลากระป๋อง มาจ้านี่หน้าตากินกับข้าวเหนียวนะคะเราชอบกินกับข้าวเหนียวค่ะ